เขาเอามือขุดหาลูก แล้วเขาก็ได้ยินเสียงแบบตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เขาก็ขุดแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าลูกลูกอยู่ตรงไหน ซึ่งในฉากค่อนข้างสะเทือนใจมาก มันมีอยู่คำพูดหนึ่งอ่ะค่อนข้างแบบฟังแล้วจุกอ่ะเหมือนประมาณว่าเขาทำงานที่งานเหมืองแร่เขาใช้พลั่วขุด แต่วันนี้เขากลายเป็นเอาอุปกรณ์ตัวนั้นมาขุดหาศพลูกของ The Crown มันจะมีซีซั่นหนึ่งค่ะที่ทำเรตติ้งได้สูงสุดด้วยความที่ว่าเขาเล่าเรื่องถึงความเศร้าโศกนาฏกรรมที่สะท้อนถึงความทุกข์ยากของคนเวลในตอนนั้นนะคะ ซึ่งอันนั้นน่าจะอยู่ที่ซีซั่นสาม episode ที่ สาม เกี่ยวกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่า Aberfan อยู่ในเวล ซึ่งหมู่บ้านนี้จะทำเกี่ยวกับเหมืองแร่นะคะ หมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ช่วงล่างแล้วก็จะมีภูเขาก็คือเหมือนเป็นภูเขาแล้วก็เป็นหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบนภูเขาเนี่ยเขามีการทำเหมืองแร่โศกนาฏกรรมอะค่ะเกิดขึ้นณวันหนึ่งตอนเช้าทุกคนก็ตื่นมาใช้ชีวิตปกติ วันนั้นพ่อแม่ไปส่งลูกๆไปเรียนที่โรงเรียน แล้วเขาก็ไม่รู้เนาะว่าวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่เขาได้ไปส่งลูก เหตุเกิดเนี่ยเกิดจากน้องๆอะค่ะเรียนอยู่ที่โรงเรียน Penglas Junior School อาจารย์ก็สอนตามปกติเช็ค attendance แล้วอยู่ดีๆอะมีพายุโคลนไหลลงมาจากภูเขาอะค่ะเขาบอกว่าความจุของโคลนตรงนั้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน ไหลมาด้วยความเร็วอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงค่อนข้างเร็วมาก
โอ้
คือภายในไม่กี่ไม่กี่นาทีอะโรงเรียนแล้วก็หมู่บ้านที่ใกล้เคียงค่ะโดนโคลนจมหมดเลย อาจารย์คิดภาพดูเด็กๆเรียนอยู่ แล้วอาจารย์สอนอยู่กำลังเช็คชื่อแล้วอยู่ดีๆอะฟึบ
ก็เหมือนฝังทั้งเป็นอะ
หายไปเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะทั้งพ่อทั้งแม่คนอื่นนะคะเขาก็วิ่งเข้ามาหามามาที่โรงเรียนเนาะมาหาลูก ซึ่งฉากที่ดูแล้วสะเทือนใจที่สุดคือเขาเอามือขุดหาลูก แล้วเขาก็ได้ยินเสียงแบบตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เขาก็ขุดแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าลูกลูกอยู่ตรงไหนหรืออะไรยังไง ซึ่งในฉากค่อนข้างสะเทือนใจมาก มันมีอยู่คำพูดหนึ่งอ่ะค่อนข้างแบบฟังแล้วจุกอ่ะเหมือนประมาณว่าเขาทำงานที่งานเหมืองแร่เขาใช้พลั่วขุด แต่วันนี้เขากลายเป็นเอาอุปกรณ์ตรงนั้นมาขุดหาศพลูกมันค่อนข้างสะเทือนใจมากณตอนนั้นน่ะถ้าเกิดได้ยินเสียงเด็กขอความช่วยเหลือเนี่ยมันจะมีคนเป่านกหวีดปี๊ดแล้วทุกอย่างจะเงียบหมดแล้วก็คอยฟังเสียงว่าเด็กอยู่ตรงไหน ฟังจนเสียงหายก็ยังหาไม่เจอ ซึ่งฉากตรงนั้นค่อนข้างที่แสดงได้ดีมาก ณ ตอนนั้นนะคะ นอกจากโศกนาฏกรรมแล้วค่ะ เขาก็ยังตัดภาพกลับมาที่ผู้ปกครองประเทศหรือควีนอลิซาเบธที่สอง สื่อให้เห็นว่าการเกิดโศกนาฏกรรมตรงนั้นกับควีนเขาจะมีบทบาทหน้าที่ในการช่วยเหลือยังไง ซึ่งพอฉากตัดกลับมาค่ะ มีคนมารายงานเรื่องนี้ให้กับควีนอลิซาเบธได้ฟัง ควีนอลิซาเบธก็เหมือนให้ผู้ช่วยออกร่างจดหมายแสดงความเสียใจทันที แต่มีคนถามมาว่าแล้วควีนจะไม่ทรงเสด็จไปเยี่ยมเยียนเขาหน่อยหรอ ไปดูเขาหน่อยหรออะไรเงี้ย ควีนก็บอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ฉัน ทำไมฉันจะต้องไป ถ้าฉันไปมันก็ยิ่งทำให้การจราจรตรงนั้นติดขัด คนก็จะต้องมาดูแลฉัน มันก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ไม่เต็มที่ คนที่จะมารายงานเขาก็แอบอึ้งนิดนึงว่าเออพี่ควีนพูดก็ถูก แต่อีกใจนึงอะค่ะ การแสดงน้ำใจก็ควรจะมี หลังจากเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะควีนวันรุ่งขึ้นควีนไม่ได้ไป แต่ว่าเจ้าชายฟิลิปไปที่สถานที่ตรงนั้น แล้วก็ไปได้เห็นบรรยากาศ มีการนำศพเด็กมาใส่ลงศพ หรือว่าแม้กระทั่งห้องเก็บศพที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเด็กคนนี้เป็นใคร เขาจะดูจากสิ่งของที่ติดตัวเด็กเพื่อมาระบุว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของบ้านไหน
และในวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคมนี้นะครับบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเย็นห้ามพลาดนะครับกับงานสัมมนาดีๆนะครับในหัวข้อการเป็นผู้นำเพื่อสังคมในยุคใหม่เข้างานฟรีนะครับพบกันที่ ไอ ซี ยู Tower ชั้น สิบห้า สุขุมวิท สามสิบเอ็ด และพบกันครับวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคมครับ
เล่าหน่อยพี่อยากฟัง